คือพูดแล้ว
พูดละถ่ายไปเรื่อยๆไม่ได้พูดแล้ว
หมกเกบัญชาน้องผ้าดอนโลแล้ววะ
ต้องอย่างนั้นเลย นี่ครับ รอยต่อ
ที่นั่นนะ ไม่กัน
หิวขนมหวานนะ
แล้วที่จะตอนไม่นกก็ดอ
หัวคิด
บ่เลยหมอ
หกสิบกว่าแล้วอ่ะ
เออ นี่ทำเพื่อดี
ว่านกหมูว่ามัน ไปนกจะลาดว่า
เนี่ยเต้นรู้ป่ะไปไปจีบน้องนี่
ไปนั่ง
นี่นี่นี่ นี่น้องสาวนกอะ
อืม ไอ้เอา
อยู่บ้านเดียวกันนะ
เอารูปเพลย์ รูปเพลย์จังว่าคุยทั้งวันว่า
เอาเลยเว้ย
ดอเลย
ตามสบาย
จากนกไม่เอาเลย ข้าวที่แล้ว ไม่น่ากว่านกแต่ทีนี้
ตามสบาย เสียงโทรศัพท์ไม่วะ
นกคุ้ม
คุ้ม
กึดตืดกึดตืด
นกคุ้ม
เออใจโอ้เลยเข้าไอ้นู่นเลย
ลำโพงเน่าแล้ว
หมก หมกแกบัญชาระเบิดแล้ว
บอกแกบัญชาตด หยุดก่อนแล้ว หยุดไปขี้ก่อน
อืม
อย่างดีถ้า ตดได้ขี้ได้ถ้าไม่ตดไม่ขี้นี่เตรียมตัวแล้ว อาสองเซนแปด เบอร์ยี่ห้าลึกเจ็ดห้า
ติดกุ้งอ่ะ
ปูฤาษี
บัตรออกเนี่ย
ฮะ
บัตรออก
เนี่ยนะ ปูฤาษีนี่ไข่มันน่ากินนะ
แกงเป็ดกินอร่อยทั้งตัวลองดู
จริงป่ะนี่
แข็งแข็งแข็ง
แน่นอน
แล้วกินยังไงอ่ะ
ทั้งเคี้ยวเลย โอ้ โอ้เตรียมเตรียม
<laughs>
เตรียมสวม
ควันควันเกลียม
โอ้ลงมา
ถ้าปูลมแกงใส่พร้าวเขาว่า
ทอดแป้งไอ้ยา ก๋วยเตี๋ยววะ
อืมเขาว่าแกงใส่พร้าวอะตาพรศักดิ์บอก
เอาก็กุ้งไปนะ
ใส่พร้าวไอ้นี่กันใส่พร้าวพร้าวขูดอะ ว่ายังไงเขาไม่รู้
ค่อยกันมาเลย
อืม แต่ปูฤาษีนี่ไม่ไม่ไม่น่าใช่
แข็ง
ที่เกียร์พวกนี้ เก้า
บ้าสิบกว่าสิบสิบเอ็ดแล้ว
ยิบเลย ก้าวป่านี้ด้วย
ไปโผล่บางไกลตรงพรุ่งนี้ไปไป
พรุ่งนี้ไหนพรุ่งนี้วันอาทิตย์
มาลื้อเนาะ
สองรอบแล้ว
ไปเที่ยว ไปดูเดินเดินดู
อืมผมไม่ชอบดูเลย
ไม่จะดูไปเที่ยวเลย ไปถึงกลับแดนแลแล้ว โอ้ชิง
โอ้ย
ประเสริฐ ประเสริฐจะโกมไม่แต่ว่าผู้
แก้เขิน หันมาเลยเราแล้วเราหันไปสบตาพอดีไง
โบ้
ท่านผู้ชมตกใจเลยนะ ท่านผู้ชมหันมองหน้ากันเลย
ตดจริงเว้ยว่าข้างในไม่รู้เป็นยังไงแล้ว
ขี้ก่อนไป
ข้างในอาการน่าเป็นห่วงแล้ว
หัวมัน <laughs> หัวมันแน่นอน
ว่ามันดันปรุงแล้ว
ไม่ไปได้ยังบู
ยังเลย
เดี๋ยวทำให้ ทำให้เสร็จได้นอน นอนที่ไหนกลางวันมึง
เดี๋ยวไปขนมาเลย เดี๋ยวไปขนมาเลย
เอาข้าไม้ ตรงนั้นเนี่ย
ครับ
สั้นแล้วมันโจกองอะไร
เดี๋ยวเราลำว่า
สั้นลง
สั้นนะผมเห็น
ร้านก็จะเพื่อต่อเลย
อย่าต่อมีอันเอาอันนั้นดีกว่า
ต่อยาย
อันยาวๆอัน
ต่อลูกตะปูตามนิ้วกัน สองนิ้ว ต่อเลย ตำล่างต่อล่าง
กี่อันเดียวสิบอันได้มั้งอันใหญ่ๆเลย
มันต้องสี่
อันใหญ่ๆก็ยังเหลืออยู่ที่ว่าผมเอามา
อันหนึ่งสี่อัน
ไม่อะอันสี่กว่าอันใหญ่ๆสี่กว่าเป็น
สี่ ป้าสี่อันบ่อัน
ต้องเอามาอันเท่าไหร่เท่านี้เหรอ
สี่อัน สี่เสี้ยว
ยี่สิบ
หมกใจมันช่อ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 
เอางูขึ้นมาอันนะ
น้อย อืม
เอาอันเท่าไหนไม้ไผ่อันเท่านี้เหรอ
อันเยอะๆก็ได้แต่เราทำเองเดี๋ยวผ้าเอา
อ๋อ
ยิ่งเยอะยิ่งดีอะ
นี่ผมเก็บได้อันนึงเมื่อเช้า
โอ้
กี่อันเนาะ
สี่ห้า
มา
เพียบงั้นนั่นเยอะแยะที่เหลือก็ยังมี
เออสั้น
มาสี่ห้าไม่
สั้นมึง
อันหนึ่งสี่อัน สิบกว่าอันนั่นนะ
มาตึง เดี๋ยวมันเยอะๆ เล็กมันเล่นด้วยไว้โลเลี้ยงไว้
วินนะไม่เอานะ แลสี่มึง
ที่รับที่นอนอยู่
สี่มึงนะ ถ้าถือเบอร์พิษเลยฮะว่าใส่ดังครบ
อืม
เยี่ยม
ร้อย
หมกใจบัญชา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 
เรียบร้อย